ท่าน พี่น้องประชาชนชาวโคราชท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่าน ผมยินดีนะครับต้องกราบขอบพระคุณที่ได้ให้เกียรติผม มาเป็นประธาน ในพิธี เปิดงานนะครับ พิธีอัญเชิญ ประทับทรงเทพเจ้าแห่รอบเมืองโคราชอิ้วเก้ง เนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจเมืองโคราชที่ทางชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคราชได้จัดขึ้น ติดต่อกันเป็นปีที่ สิบหก นะครับปีที่ สิบหก ของการจัดติดต่อกัน อันนี้แสดงถึง ความมุ่งมั่นนะครับความรักความสามัคคีความมีน้ำใจ
ดี วันแห่งความศักดิ์สิทธิ์
ของชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคราช
วันแห่งการรวมน้ำใจ
ที่จะได้ช่วยกันรักษาประเพณีอันดีงามของเราเอาไว้นะครับ
ของ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้ถึงแม้ว่า พายุ นะครับโนรูจะเข้า ฝนตกมาสองวัน แต่ว่าคณะกรรมการชมรมท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชน ก็มาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของเราเอาไว้นะครับผมขอชื่นชมในสปิริตนะครับของทุกท่าน เทศกาลถือศีลกินเจนั้นถือว่าเป็นเทศกาลที่ มีความสำคัญนะครับสืบสานกันมานานแล้วนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ พลานามัยแล้วก็เป็นการรักษาประเพณีแล้วก็ได้สิ่งอันเป็นมงคลนะครับเข้าสู่ชีวิตของทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีที่อัญเชิญเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่อัญเชิญประทับทรงทั่วเมืองโคราชจากศาลเจ้าต่างๆนั้น ถือว่าวันนี้นะครับได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้พวกเราได้สักการะเพื่อความเป็นมงคลนะครับแล้วก็วันนี้พวกเราก็ต้องต่อสู้กับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจนะครับและนี่ก็ยังมีเรื่องปัญหาน้ำท่วมจากพายุโนรูที่เข้ามานะครับผมก็หวังว่าการจัดงานในวันนี้ก็คงจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนในการฝ่าฟันวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ร่วมกันก็คือการรักษาประเพณีอันดีงามที่จะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่พี่น้องประชาชนซึ่งความรักความสามัคคีนั้นถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ประเพณีถือศีลกินเจนั้นก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างภาพลักษณ์นะครับในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขออัญเชิญ บุญบารมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของเมืองโคราชนะครับคุณย่าโมบารมีของหลวงพ่อคูณ บารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าทุกองค์ที่ได้รับการอัญเชิญมาประทับทรงในวันนี้ได้ปกปักรักษาคุ้มครองจังหวัดนครราชสีมาให้ปลอดภัยนะครับปลอดภัยจากอุทกภัยน้ำท่วมจากพายุโนรูแล้วก็คุ้มครองให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับหลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับมีความรักความสามัคคีแล้วก็ปลอดภัยจากอันตรายทุกประการประสบแต่ความสุขความสมหวังทุกประการนะครับ